สวัสดีครับ บ่าวเฒ่านำโชคสวัสดีเด้อครับผม ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่านำโชคจะพาไปตามแนวทางของพี่นัทชัยภูมิครับแนวทางอาจารย์ภูเขียวงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ พี่นัทเพิ่นส่งข่าวเพิ่นแจ้งมาเลยเด้อพี่น้องครับว่าลูกศิษย์สายหนองบัวลำภูครับ เพิ่นไปหาอาจารย์ครับไปทำพิธีแล้วครับผมครับจังไปฟังน้ำกันครับว่าเพิ่นได้แนวทางตัวใดพี่น้องครับอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ ฝากดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องครับผมอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ เดี๋ยวไปฟังน้ำกันครับพี่น้องครับว่าแนวทางจาก พี่นัทชัยภูมิอาจารย์ภูเขียวครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่เพิ่นได้ตัวใดเนาะครับ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เด้อครับผมถ้าชอบจังตามเด้อพี่น้องถ้าบ่ชอบให้ผ่าน แนวทางมีเขามีหลุดครับ ไปฟังน้ำกันครับว่าเพิ่นได้ตัวใดครับ สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ
ครับผม <laughs> บ่าวเฒ่านำโชคเด้อพี่นัทเด้อ
อ๋อครับครับ
ครับผมครับ
อันนี้เป็น เป็นช่องไม้เตี๋ย
ครับผมเป็นอีกช่องนึงนะพี่นัทครับผม
เป็นอีกช่องหนึ่ง
ครับผม
อืมครับ
อากาศบ้านเฮาเป็นยังไงพี่นัท
โอ้โหย หนาวครับ หนาวมืดมืด
อ่า
ก่อไฟผิงตั้งแต่ตีห้ากว่าพุ่นนะ
ครับผม
ทั้งหนาวทั้งเย็น
<laughs> อ่าอากาศเย็นไว้เนาะพี่นัทเนาะครับปีนี้ครับผม
โอ้โห อยู่ทั้งพุ่นหนาววะล่ะ
ทั้งพี่อากาศเย็นๆครับพี่นัทบ่ถึงกับหนาวครับ
อ๋อแค่เย็นเย็นพอดีเนาะ
ครับผม แต่ทางชัยภูมินี่โอ้ติดติดภูเนาะพี่นัทเนาะ
แมนแถวบ้านติดภูน้ำ
โอ
หนาว
้ครับอากาศโอ้บรรยากาศเป็น น่าจะไปกางเต็นท์นอนดีเนาะพี่นัทครับผม
โอ้โหเหมาะคักแล้วกางเต็นท์
ครับผม ครับ
โต้ลมหนาว
ครับ มีโอกาสจะได้ไปไปยามไปหาจักเทือนะพี่นัทครับผม
ได้ครับยินดีต้อนรับครับ
<laughs> ครับผมจะได้ไปนั่งคุยกันแน่ไปนี่กันแน่เนาะพี่นัท
อุ้ยสำหรับคนที่มัก อากาศเย็นๆนี่
ครับ
คักหลาย
ครับ
แต่ว่าเจ้าของ พี่บ่มักปานใดแหมหนาวคักหนาวแน่
<laughs> มันเย็นแม่นบ่พี่นัทมันหนาว
ครับ
ครับผม
หนาวจนมาอาบน้ำแทบบ่ได้เว้ยคือน้ำแข็งนี่แหม
ครับผม
<coughs> มา มาแล้วเด้อทางไอ้ ทางหนองบัว
โอ้ครับ
เพิ่น ไปเช่า ครับ
สายหนองบัวปะครับลูกศิษย์ทั้งสายหนองบัวปะครับพี่นัท
แม่นครับสายหนองบัว
ครับผม
มา มารอบนี้ว่าว่าได้ได้เหรียญใหม่มา
ครับเอาเหรียญไหมเอาเพิ่นเอาเหรียญไหมไปบ่ครับงวดนี่
ครับเหรียญใหม่ครับ
ครับพี่นัท
ก็
อืม
มั่นใจ มั่นใจสามตัวแตกพุ่นละมั้ง
โอ้ ครับผมเพิ่นไปถึงกันจักโมงแล้วพี่นัทครับ
<laughs> มาฮอด มากินข้าวเช้าอยู่พี่ มาฮอดก็ประมาณแปดโมงบ่แปดโมงประมาณนี้นะ
ครับผม อืมครับ
กับ
เพิ่นไปถึงตอนเช้าเลยเนาะครับเนาะ
กับข้าวกับน้ำกินกันอยู่พุ่นแต่ว่าพี่เมื่อว่าคนหลายเนาะเราก็กินแบบว่า <laughs> บ่สะดวกปานใด
ครับ
ก็เลยกลับมาฮอดบ้าน <laughs> นั่นแหละมากินข้าวอยู่บ้านอีก
ครับผม โอ้เพิ่นได้เหรียญใหม่ไปบ่ครับพี่นัทงวดเนี่ย
ว่าเหรียญใหม่ว่างั้น
อืมเห็นเหรียญน้ำเพิ่นบ่พี่นัทเห็นเหรียญน้ำเพิ่นบ่ครับผม
เห็นเห็นครับก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละก็ขึ้นมา งาม
ครับ
โอ้ ถือว่างามอะเนาะเพราะว่า ก็ขึ้นมาตามนั่นแหละเนาะ
ครับพี่นัท
เรา เราเห็นนำแหละ
โอ้ขึ้นชัดคือเก่าแม่นบ่ครับ
งวดนี้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นลองเพราะว่าได้เหรียญใหม่เพิ่นก็ลองเฮ็ดแบบเฮ็ดบนเฮ็ดบนนำเฮ็ดล่างนำ
อืม ครับ งวดนี้เพิ่นเอาบนล่างนำแม่นบ่ครับสายหนองบัวลำภูอะ
ครับ แม่นครับเอาขอบนขอล่างนำ
อ๋อเพราะว่าเพิ่นเอาเหรียญใหม่ไปเพิ่นเลยขอบนขอล่าง
ครับ
ครับ
เอาเอาบน
งวดที่แล้วนี่เลขครับ
บน หางเดียวคือเก่านะบนหางเดียวล่างหางเดียวแต่ว่า
โอ้ ครับ
<coughs> ไผ มักสองโตก็ตัดเป็นสองโต
อ่าครับพี่นัท
แต่แต่ว่าตอนนี้ไอ้อาจารย์เราก็เฮ็ดเสร็จอาจารย์เราก็ว่าตัดสองตัวนำเด้อล่ะ
ครับผม
สำหรับ ไผมักออกกำลังกาย
อืม
ก็ขึ้นมางาม
ครับพี่นัท
ครับ เอาเลยบ่
อ่าพี่นัทเลยครับผม
เนาะ อ่าสามโตขึ้นมาห้าสามแปด
ห้าสามแปดโอ้เพิ่นได้ ได้อ่า เหมือนอ่าสามตัวนี้เหมือนของไอ้สายพระประแดงงวดที่แล้วเลยเนาะพี่นัทเนาะ
ครับแม่นงวดที่
สามแปดห้า ครับ
เออแม่นนั่นแหละนี่ว่าสิมันมาออกตามตูดงวดนี้เปล่า
ครับ
สามแปด
ห้าสามแปดเพิ่นเห็นเด่นตัวใดล่ะครับเพิ่นเอาเด่นตัวใดครับบนเนี่ย
เด่นขึ้นมามันขึ้นมางามทั้งสามทั้งแปดไหม
ครับผม
ที่ส่งให้เบิ่งนั่นแหละ
ครับ
คำมา ขึ้นมาสามแปดสำหรับคนที่แต่ว่าอาจารย์ว่าไอ้ สามมันขึ้นชัดหลายกว่าว่างั้น
ครับผม
แต่เราก็ สำหรับคนที่มักแหละทั้งสามมันขึ้นมาทั้งสามทั้งแปดนะครับ
อ่ากระเด็นสามเด่นสามล่องแปดเนาะพี่นัท
อืมครับสำหรับคนที่มักออกกำลังกาย
ครับผม อืม ครับ
สามสามโตขึ้นมาก็ขึ้นไปเป็นห้าสามแปดก็ ตัดสองตัวนำก็สามแปดสามอย่าง
สามแปดห้าสามหมอพี่นัท
แม่นครับถ้าห้าแปดว่ามัน
แล้วครับ ห้าแปดตก
มันออกก็เขาบ่เอาก็ได้
ครับผมถามว่ามัก
แต่มันก็บ่แน่นะของแบบนี้
อ่าของบ่มีหักบ่แน่นะครับพี่นัท
บ่แน่นะ ออกแล้วออกอีกได้
ครับผมครับ
อาจารย์ยังอาจารย์เรายังว่าเลย เมื่อวานแลงเอาเราอะกินอยู่มื้อเช้ากินบ่ล่ะกินอยู่นั่นแหละมันออกแล้วก็ออกอีกได้เด้อ <laughs> เราว่า
ครับผมครับ อืม
ครับ
ครับ
มักมักนำบ่
อ่ามักอยู่ครับมักสามมักอยู่ครับสามแปดนี่ครับสามแปดกับห้าสามนี่ครับผม
งามบ่ อืม
ครับ ละละล่างเพิ่นเอาล่างน้ำบ่ครับพี่นัทงวดเนี่ย
มักมัก ล่างล่างน้ำครับล่างโอ้ขึ้นมา
ครับผม
ล่างขึ้นมางามครับตัวศูนย์ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ศูนย์ไหม
อ่า ครับผม อืม
แปดศูนย์ตัวมึงเก่งหนึ่ง
อ่าโอ้เพิ่นเห็นแปดศูนย์ล่าง
ครับ
ครับ
แปดศูนย์แต่ว่าเลขศูนย์นี่ตัวใหญ่ครับ
ครับผม
สายวิ่งแล้ว
อืม
ตัวใดมันเด่นมันงามกว่าก็มักตัวใดมัก ตัวใหญ่ๆนั่นแหละเราว่า
อ่าครับ
สำหรับ ศูนย์ตัวยังใหญ่อีหลีได้ศูนย์น่ะ
อ่า คือศูนย์นี่เห็นชัดเจนเลยมันว่าพี่นัท
ครับแปดศูนย์แปดโอ้ แปดคนขึ้นมาแปดศูนย์นั่นแหละแต่ว่าศูนย์มันใหญ่ตัวใหญ่กว่า
อ่า ครับผม
ครับ
<laughs> ครับ ก็ถือว่าเลขงามอยู่นะพี่นัทเนาะ
ก็ มาขับรถมามันก็ เราบ่ฮู้ว่าเจอ มาขี่ขายลอตเตอรี่ไหม
ครับ
โบกได้มา ได้มาได้มามาหกใบบนโอ้โหพี่เอามาเมื่อกี้
เออ รถ
ห้าสามแปด
หาสามแปดนะครับผม
ย่านสิบ่ทันเพิ่นฟ้าวเอาก่อน
ครับผม <laughs> อ่า ครับพี่นัท ก็เป็นแนวทางเนาะพี่นัทเนาะครับเป็นแนวทางอ่าลอตเตอรี่ครับฉลากกินแบ่งครับ
เป็น ครับ
อืม
ของเป็นแนวทางครับ
ครับ
ไผมักกะจัดหนักๆไผบ่มักก็เบิ่งซื่อๆก่อน
อ่า เบิ่งซื่อๆนะครับผม
ครับ
อ่าครับ
เพราะมันเลขเลขหางเดียวสามารถที่เฮาอัดหนักได้นะ
ครับผม
ถ้าเลขหลายตัวมันก็คืออัดหนัก
อ่า
อัดได้อยู่แต่ว่าถ้ามันมาก็ดีแต่มันบ่มามันสิเจ็บหนัก
ครับ
แต่ว่าเลขหางเดียวตัวเดียวนี่นะแบบ ได้คือไงมันได้เป็นแสนๆน่ะนะอาจารย์ว่า
ครับ อ่าบนนี้เพิ่นเห็นชัดเจนก็คือหาสามแปดนาะพี่นัทเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อ่าเพิ่นเอาเพิ่นเอาเด่นสามเด่นทั้งสามทั้งแปดเด่นสามล่องแปด
ครับ
สองตัวกับตัดเลนเอาเนาะพี่นัทเนาะสามแปดหาสามหาแปดท่านผู้ใดบ่มักว่ามันออกแล้วก็ตัดตัดไปก็ได้เนาะพี่นัท
ครับผม
ล่างล่างนี่เพิ่นเอาเด่นศูนย์ แม่น
ครับ มันก็ขึ้น
แปด
มันขึ้นมาแปดศูนย์นั่นแหละ แต่ว่าศูนย์มันงามกว่าศูนย์ศูนย์ตัวใหญ่ใหญ่
อ่า ครับพี่นัทครับผม
ครับ
อ่าจังไดก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่นัทครับผม
โอ้เนี่ย หมูกไหลซิบๆนะ <laughs> น้ำเย็น
<laughs> อากาศ
จ้อยๆเลย
อากาศเย็นเนาะครับเนาะอากาศหนาวไว้เนาะปีนี้เนาะครับผมหนาวมาไว้เย็นมาไว้
มันฝนมันหลายบ่ก่อนหน้านั้นมันก็เลยเย็นคักเย็นแน่
ครับผมอืม
จับยังยังนี่เย็นไปหมดล่ะ
เอา อ่าครับพี่นัทครับเป้าเท่าก็จะขอบคุณเด้อครับพี่นัทครับ ครับ
ร้อยเบิ่งไผจับลอตเตอรี่ยังได้ก็ถ้ามักก็จัดไปก่อน
ครับ ครับพี่นัท
รอสายพระประแดงว่างวดนี้มันสิชนกันหรือว่าจั่งใดหรือว่าแบบใด
อ่าครับผมครับพี่นัทขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับผมครับแนวทางของสายหนองบัวลำพูเด้อครับผมพี่นัทชัยภูมิแนวทางของอาจารย์ภูเขียวครับพี่น้อง ครับ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่แหละพี่น้องครับ ถ้าชอบกระจัดถ้าคัดกระพานครับผมแนวทางมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าคอยพี่น้องสุขุสุขคนครับดูแลสุขภาพน้ำด้วยครับอากาศเปลี่ยนครับผมครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ